แป้งทอดกรอบครึ่งถ้วย ว่าถือส้ม
จิ้มอีกอีกโอเคนะอีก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 
เคาะสิก็เคาะสิ เออพอตั้งมือ
ใส่ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
ใส่อะไรพูดด้วย
ใส่ไข่นิดหน่อยอีกหน่อยทำไม
ใส่ไข่หนึ่งฟอง
ไข่หนึ่งฟอง
อ่ะ
ไม่ใช่ลงไปทั้งเปลือก
มือสั่นมือสั่นแกะแรงๆสิแกะแรงๆสิ อืม
เออ
สวยปะ
เปลือกไข่วางไว้ในถ้วย ใครสวย ใครเป็นคน คนเลยค่ะ
อ่ะทุกคนเข้าไปใส่น้ำ
อืม
ลงไปละลายแป้งลงหน่อยใส่เท่าไหร่อะแม่
เอาแล้วค่ะ ค่อยๆใส่ทีละน้อย
คนให้ละเอียด
ไป
เอาปืนมาจุดไฟก่อน
ใช้เบอร์นั่นเหรอแม่
ก็นี่ไงปืน
ใส่น้ำมันลงไป
อีก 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 อืม
คลุกเคล้าให้เข้ากันวิ่งวนน้ำมันกันจะใส่จะใส่แบบไหนดีอะ
ใส่ลงไปดิ แล้วแต่
ขอนี่หน่อย
วางลงไปเลย
ง่ายจัง
เจอ
ง่ายมากเฮ้ย เอานมอืมได้เหรอ
ดูเองเลย
มันตกอะแจกดูมือหนู
โอ้โห
นี่อันนี้มันก็ติดกันเอาไปเอาไปช่วยลูกขอเขียวนะ
ชั่วโมงนี้ได้แล้ว
เออใจเย็นแม่กระทะเอียงช่วยหน่อย อันนี้จะไหม้มั้งเอาไฟลงนะจ๊ะเออ ช่วยเป็นคนกลับแล้วก็ใส่แป้งแต่ไม่เป็นคนกลับแล้วก็ใส่แป้งด้วย
อย่าเพิ่งร้อนนะอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะอย่าเพิ่งร้อนนะโอ้ยหลังร้อน
จะหยอดไปอีกนานไหมเนี่ย
ไม่น่าจะอีกนานแม่บอกว่าแม่น่าจะกินอะไรหรอชุบแป้งทอดหมดแล้วแหละแม่
หืม
เอาเอาไอเนี้ยสตอเอามาชุบแป้งทอดไหม
อร่อย
เอาไหมเอาไปแม่มันอยากทำอีกเขาเลยอืม
ไม่กินอ่ะ
อ่ะช่วยใส่ต่อเลยใส่ต่อตีตีอ่ะตีทุบทุบทุบเดี๋ยวต้องเก็บไหมเพราะว่าห้องเดี๋ยวมันละลายเอาเขียบเรียกถูกถูกไม่ได้ตามใจเลยนมดูตะเกียบเป็นกลมๆ
เอาถ่ายวิดีโออีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอกให้เธอพักก่อน เธอจะกินอะไรตลอดพักก่อนพักก่อน